สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางทีมงานเลขดับเลขไม่น่าลงทุน
ครับ
เลขมักไผมักมั่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ อ่าเลขดับไม่มีในกองฉลากแต่ว่าแฟนคลับเพิ่นขอมาเพิ่นติดตามมาหลายปีแล้วตั้งแต่น้ำเชี่ยตั้งช่องพุ่นค่ะท่านผู้ชม มีเขามีหลุดคือเลขเกิดเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เอาไปเทียบ ไปชนเพิ่นมักเลขดับของท่านใด เพิ่นก็ดึงไปท่านนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชม หวยขามโค้งก็ขอโทษ เอฟ ซี ได้หลายโอ้ยเพิ่นเลยบ่ได้อุดหนุนครีมเลย
แต้มเดียวครับผม
โอ้ย
มันแช่ให้หกสามเลขออกหกสอง เอาสู่กันไหม
เสียดายค่ะ
ครับ ไกลแล้ว
เอา งวดนี้ก็จะหวยไทยล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หวยลาว หวยขามโค้งก็สิเขาคือเก่าหั่นล่ะค่ะ
เรียน
ถือว่าถือก็อยากอันให้ เอฟ ซี สวยคือเก่า
ครับ
อุดหนุนครีมในเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาคลิปนี้เป็นแนวทางเลขดับเลขบ่น่าลงทุนขอบคุณแนวทาง ตัวเลขเนาะ
ครับ
ค่ะทีมงานเลขดับค่ะ
ครับ
ทีมเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม ทีมเก่าทีมประจำช่องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมทีมงานเลขดับ หกสำนักเนาะ
ครับผม ดับบน
ค่ะ เอาบนดับอยู่หมดดีนี่เท่า
ดับอยู่หมดเลยครับผม
เบิ่งดีๆนะค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นสิว่า เอ้า สี่กับหกคือดับเพิ่นดับหลักเด้อค่ะเพิ่นดับหลักค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นดับหลัก เอา ให้เบิ่งภาพรวม งวดว่างหันก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ หลังมีปูเอาอยู่ผู้เดียว
แม่น
ค่ะ
ปู่ศรีสะเกษดับล่างไม่อยู่
เท่าแต่ว่า เลขไปแล้วดินี่คือคือสี่ตัว ได้เหลืออยู่หกคู่เนาะ
ครับ
เหลืออยู่หกตัว คิดว่าปูงวดนี่คือสิบ่ดับ ต่อกันดอก
พลาด แม่น
ก็ต้องเอาอยู่ล่ะแม่ มาค่ะท่านผู้ชมเอาบนก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ เก่าใหม่ค่ะหนึ่งตุลาคมหกสิบแปดดับปู่อารมณ์ดีสองทุกหลักค่ะ ปู่ศรีสะเกษ ก็มาเชียร์เพิ่นกะลงเด้อค่ะ ดับห้าสิบหน่วยร้อยไปได้
ครับ
พ่อสำเนียงดับสี่ สิบหน่วยยี่พอเดินดีที่ส่วงนี้
แม่น
ค่ะแต่ว่า เพิ่นต้นต้นปีนะ อยากเอาไปอยู่ประมาณงวดสองงวดเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาปีหนึ่งพอสำเนียงดับไปอยู่แค่สามงวดนี่นะ คือมันเที่ยตามมาเนาะ
ครับเต็มที่
อืม สองงวดกับสามงวดนี่ล่ะแค่นี้ ค่ะ ปีหนึ่งเนาะ
ครับ
พี่ประกายดับแปดหลักสิบ นี่งวดว่าหันพี่ประกายดับหกหลักสิบหกผันไปหน่วยกับร้อยเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ผู้ ดับสาม หลักหน่วย ค่ะหลักสิบไปได้นี่คือจะงวดว่าหันเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ เดี๋ยว อาจารย์ผู้ดับสองทุกหลักนั่นไปส้นปูที่เถาสอง
ครับ
อาจารย์เอกเลขมงคลดับเก้าทุกหลักค่ะเก้าทุกหลักค่ะ เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี น้ำเชี่ยเห็นเพิ่นประกบเลขสี่สามสามสี่ตอนนี้ ก็สิได้เห็นเลขดับพอสำเนียงแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
สามสี่ได้ครับผม
ค่ะ บ่ได้พอสำเนียงดับสิบหน่วยไหม
โอ้บ่ได้แล้ว
เอ้าก็มาเชียร์กันเลยเนาะ
อ่า
ค่ะ
สี่สามสามสี่
ค่ะได้ก็เฉพาะอาจารย์ผู้ เพิ่นสิไปหลักสิบได้จังซี่นะ
ครับ
เฮาต้องเอาสามโยกไปใส่ตัวอื่นจังซี่ โยกไปใส่นี่ลักษณะนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่อาจารย์ผู้เพิ่นดับหลักหน่วยจังซี่ เอฟ ซี ก็โยกมาหลักสิบก็ก็ได้เด้นั่นเห็นบ่
แม่น
ค่ะพี่ประกายเพิ่นดับสิบพ่อก็โยกไปหน่วยจังซี่ จังตอนนี้อาจารย์ผู้เพิ่นดับสามหลักหน่วยเฮาก็โยกไปสิบ พอสำเนียงเพิ่นสิบหน่วยหมดสิบแล้วค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
น้ำเชี่ยเห็นหลายเลยบ่
เห็นหลายแล้ว
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นไปประกบใส่แอดวีไหม ค่ะ เพิ่นเอาวัน อ่ากอยใจเห็นไหมทอ
กอยใจ
เออ เอาจังซี่ค่ะถ้าเลขวิ่งน้ำเชี่ยก่อนก็ได้กอยใจค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเลขวิ่งน้ำเชี่ยก่อนก็ได้ กอยใจค่ะ เอามาดูล่างนะคะ อย่าเฝ้าประกบก็ได้ค่ะท่านผู้ชมมันท่านในไก่สิออกดอกค่ะ มาดูล่างค่ะ ปูอารมณ์ดีดับเก้าทุกหลักค่ะปูศรีสะเกษปูดับหายอยู่แล้วเนาะ
แม่นบนล่าง
ค่ะบนล่างค่ะเราร้อยไปได้ อาจารย์ผู้ดับสองทุกหลักค่ะ เก้ามาเชียร์ดับเก้าปาดเก่าก็สิบ่เกิดเนาะเถ่าทั้งบนทั้งล่าง เลขล่างบวกกัน ว่าหันออกหาแปดเนาะ
แม่น
ห้าแปดบวกกันเป็นสิบสาม ค่ะสูตรนี้ก็เดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชม เนาะ
สูตรอันนี้เอาอยู่ครับผม
ค่ะกก็มีช่วงเอาบ่อยู่ก็มีค่ะคือเลขเกิดนี่ล่ะค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเดินมาย่าวเพิ่นก็พลาด นี่คือจังปูยังสิเนาะ
ครับ
ดับสามทุกหลักค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอาเทียบบนล่างครับผมบัดนี้
ค่ะ อีกผู้หนึ่งเสินหลงค่ะท่านผู้ชมท่านไหนมาค่ะ เสินหลงหันเพิ่นกระดับสามเด้
ครับ
เอาเทียบบนและล่างนะคะท่านผู้ชมบนและล่าง ค่ะบนและล่าง อันนี้รอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมรอก่อนค่ะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเด้อค่ะก็ติดเพิ่นไว้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะอีพอเดี๋ยวมาเด้อค่ะน้ำเชี่ยคิดว่างวดนี้อีพอต้องกอดกัน
แม่น
เนาะเฒ่า
รอลุ้นครับผมจะเป็นตัวใด
พ่ออีพอได้แล้วน้ำเชี่ยก็จะพา เอฟ ซี ไปประกบแปดคู่บนล่าง นี่ ถ้าไผบ่ถือกะมาเบิงพอชลบุรีกับ เอฟ ซี สงขลาเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยขีดให้ทุกรอบด้วยนี่เห็นปะ
แม่น
แปดคู่ได้แค่ หาคู่บนล่างเห็นปะ
ครับ
แค่นี้พ่อห้าคู่บนล่างไปกลับ รอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เอา คลิปนี้เป็นแนวทางเลขไม่น่าลงทุนเลขมักไผมักมั่น พ่อชลบุรีเลขดับล่างเอาอีกบ่ค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันพอผาดค่ะ นี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว เท่า เอฟ ซี ประกบสี่สามหลายมากเลย
สี่สามเอา
สิเปลี่ยนใจบ่เนาะ
เอาสิพี่น้องมากระจัดครับผมครับมัน
ค่ะ
เที่ยเพิ่นดับบ่อยู่สิเนาะจะเสียโอกาสครับผม
แต่ว่าพอสำเนียงน้ำเสียเสียมันอยู่เด้ค่ะ เลขดับเพิ่นเอาอยู่อยู่เด้ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิบ่อยู่ตั้งแต่ต้นปี ปีหนึ่งพอสำเนียงดับบ่อยู่แค่สามงวด สามกับสองงวดมีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปีที่แล้วน่าจะสามงวดค่ะ พอสำเนียง นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ อ่าเอก ก็โอเคอยู่เดิเฒ่า
เลขอ่าอาจารย์เอกเลขมงคลนะครับผม
อืมเพิ่นกระดับอยู่อยู่เดิค่ะท่านผู้ชม
แม่น
แม่นอยู่เด้ผลงานเพิ่นค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยมาลงนี่งวดนี้เป็นงวดที่สองเนาะ
แม่น
ค่ะ เอาเว้าสู้กันฟังเด้อค่ะ คันเลขดับเพิ่นดับบ่อยู่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเพิ่นให้มาฟรีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพอชลบุรีเดี๋ยวน้ำเชี่ยก็จะตามให้ค่ะ พ่อชลบุรีอีกหลายๆสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขบ่ทันไกลออกค่ะ มื้ออื่นเจอกันเลขบนพ่อนายเด้อค่ะสองคู่ค่ะ พ่อเพิ่นขั้นแขวคักแล้ว
ครับ
ค่ะขัดกองบ่ได้รับได้นอนเพิ่นได้เฒ่า
อืม
ค่ะพ่อนายค่ะเพิ่นคิดว่าเพิ่นจะให้ เอฟ ซี ถือคักๆงวดนี้ ขอบคุณเด้อค่ะอาจารย์ทุกท่านค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขดับพอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ความสวยความงามเด้อค่ะก่อนจะ ไปรีวิวความสวยความงามค่ะ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากน้ำเชี่ยว่าอย่าเบิ่งซื่อเด้อพอค่ะ สั่งให้เมียแน่ สั่งมาหลายมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสั่งมาหลายมากค่ะ ก็ขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมขายดีอันดับหนึ่งแพ็คคู่ค่ะ ก็คือสบู่แล้วก็เซรั่มค่ะสบู่แก้ฝ้าแล้วก็เฮ็ดให้หน้าใสเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนตัวนี้เด้อค่ะเซรั่มนี่ค่ะเฮ็ดให้หน้า ตึงค่ะหน้านุ่มค่ะบ่เหี่ยวบ่แห้งค่ะท่านผู้ชมชะลอความเหี่ยว
แม่น ครับ
<laughs> ค่ะผู้ใดก็บ่อยากให้หน้าเหี่ยวเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะอยากให้หน้าเต่งตึงค่ะนุ่มมากเลยค่ะเซรั่มนี่ค่ะ เนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ
เป็นคล้ายๆกับว่าซึมเข้าผิวหน้าง่ายได้อครับผมครับ
ค่ะ ทักไลน์มาได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม
ค่ะ
ครับ
ผู้ชม
ครับสามเซตนี้ครับผม
ค่ะ
ขายดีอันดับหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะแต่ก่อนเป็นสองเซตเนาะค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้มาเป็น สามเซตเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สามเซต
นี่ค่ะ หลักร้อยก็สวยได้
ครับ
เห็นว่า
แม่น
ค่ะ แม่ เอฟ ซี สั่งอันนี้เยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้เก่าค่ะเซรั่มน้ำหอมด้วยค่ะ
ครับ ครับ
เป็นเนื้อเจลค่ะนี่ค่ะเนื้อเจลหอมด้วยค่ะท่านผู้ชมท่าล้างมือค่ะ ท่าล้างมือท่าข้อนี่ค่ะท่านผู้ชมหอมค่ะ เอา จังใดกะ ทักไลน์มาเด้อค่ะถ้าบ่อยากให้หน้าเหี่ยว <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าน้ำเสียกะใส่มา เอ่อจะไปหกเดือนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันกะไข้ขึ้นค่ะ
ครับ เริ่มแล้วครับผมเป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสาม
ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแพ็คคู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
แพ็คคู่ขายดีค่ะชะลอความเหี่ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเซรั่มค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ